กินข้าวมายัง
ยัง
ยังไม่ได้กินข้าว มาขึ้นรถเดี๋ยวพาไปกินข้าว มา ไปใส่เห็นยางมากต้องยูเทิร์นมาถามนี่ สิไปทางไหนไอ้เห็นเจ้ายาง สวัสดีครับ
ครับ
สิไปใส่
มาหางานครับ
ฮะ
มาหางานครับ
หางาน เดินมาจากไหนนี่
บนครับ
เดินมา นั่งรถหรือเดินมา
เดินครับ
เดินเลยเหรอ โอ้กินข้าวมายัง
ยัง
ยังไม่ได้กินข้าว มาขึ้นรถเดี๋ยวพาไปกินข้าว มา ขึ้นมา รู้จักผมไหมเนี่ย เออผมชื่อจอนนี่นะ เอาเป็นว่าผมจะพาไปกินข้าว เห็นเดินมาผมไปยูเทิร์นมารับแล้วนี่ โอ้ย เดินมาจากอุบลเลยอัพอัพอัพนั่งนั่งกับผู้จัดการผมนี่ผู้จัดการอัพนี่เออ อ่าอ่านั่ง อ่านั่งนั่งอัพอัพลุกขึ้นแป๊บนึง ให้ให้พี่น้องเรานั่งด้วย อ่าเป็นคนจังหวัดไหน
คนอุบล
อ่าเป็นคนอุบลคือจะยางมาทางนี้
หางาน
อ๋อเนี่ยหางาน คือมาหาอยู่ในอุบลคือจะมาหาพี่บูลต้องสาหาร
ไม่มี
ฮะ
ไม่มีงานครับ
งานอะไรอยากทำงานเกี่ยวอะไรไปตุ้ยพามันไปกินเขาร้านก๋วยเตี๋ยวเขา เอาอัพนั่งอัพนั่งอานั่งนั่งเออไปจะอยากทำงานอะไรจะได้หาให้ ทำเกี่ยวกับอะไร
ทำกึ่งมาก่อนครับ
ฮะ
เคยทำงานกึ่ง
ลงกึ่งเออเดี๋ยวลงกึ่งเนาะถนัดแต่ลงกึ่งเนาะ เออแล้วเมื่อคืนนอนที่ไหนเมื่อคืน
ไม่ไม่ได้นอนนอนที่
เฮ้ยมึงบอกเล่าเป็นมอนี่คนอุบลเนี่ย
เป็นอยู่ครับ
เอาบอกเล่าดิล่ะ
นอน
นอนใส่เมื่อคืน
สลาครับ
ฮะ
สาระ
สีสีย่างไปเรื่อยๆบอกคันมาคันผมบ่ได้ครับมาเนี่ยสีไปทางไหนนี่
หางาน
ฮะหางานเอาสิไปหางานใส่ล่ะ ส่งเนี่ยเป็นเชิงเอ่อเป็นคนคล่องแคล่วไว้บุคลิกคล่องแคล่วไว้
งาน
หรือก็เป็นอืดๆอ่าตอบยังตอบช้า ฮะ
ทำฟัง
คล่องไหม คล่องเนาะถ้าคล่องก็คงจะมีงานเยอะแยะรองรับถ้าเชื่องช้างานช้าขาดความรับผิดชอบมันก็ไม่มีใครจะรับทำงานนะครับนะ เดี๋ยวเบื้องต้นไอ้เรื่องงานคุณว่าว่าไปเดี๋ยวผมหาข้าวให้คุณกินก่อนผมเป็นห่วงเห็นเดินมาเมื่อกี้ผมต้องยูเทิร์นมารับเลย อืมมาถาม อ่าพี่น้องครับ เห็นเพิ่นยางริมทางเมื่อกี้ผมเดินอาคีผ่านวัดภูเขาแก้วเห็นริมทางผมก็เลยไปยูเทิร์นอยู่หน้าบิ๊กซีมารับ อ่าอัพมีอะไรอยากจะถามอัพถามนี่ถาม ฮะ โอเคปะ ฮะโอเคเนาะ โอเคปะ โอเคไหม โอเค อ่า เดี๋ยวไปกินข้าวเนาะเดี๋ยวเลี้ยงข้าว โอเคน้ำใจผมไม่ทิ้งกันคนอุบลคนไทยด้วยกัน อย่างน้อยๆก็เจอหน้าผมก็ได้มีข้าวกิน เออ กินข้าวเติมแรงก่อนเนาะค่อยไปสู้ชีวิตใหม่ผมก็สู้ชีวิตเหมือนกัน ต่างคนต่างสู้ชีวิต แต่สิ่งสำคัญคือกำลังใจมีให้กัน อ่า ไม่เจอกับใครไม่รู้ความยากลำบากความยากลำบากมันมันสิ่งสำคัญที่สุดมันคือต้องการกำลังใจ อ่า มาเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวร้านผมนี่แหละก๋วยเตี๋ยววัดวัดดงมูลเหล็กอร่อยๆไปเดี๋ยวผมเลี้ยงไปไปนั่งกินเดี๋ยวผมสั่งให้ มาอัพลงมา ถือกระเป๋าลงมา เอามา ไปกินข้าว เอาก๋วยเตี๋ยวเอาเกาเหลาถ้วยหนึ่งให้พี่เขาหน่อยเด้อ เอานั่งกินข้าว น้ำใจผมเด้อร้านผมเองนะผมเอง สรุปก็คือเดี๋ยวจะไปเดินหางานเนาะอันนี้เอาเป็นว่านี่คืออำเภอพิบูล บ้านผมเองแหละบ้านห้องบ้านผมเองไปยางรอหาเด้อนี่ร้านค้าร้านกึ่งร้านเล็กร้านอลูมิเนียมหลายอยู่ นะเอานะ เป็นเขาให้พี่น้องเขากินนะ โอเคกินเขา อะครับพี่น้องครับกับเห็นเพิ่นยางตกรถตกล่ามามาหอดบ้านเกิดเมืองนอนผมนะครับผมก็เลยหับเพิ่นมากินเข่าอยู่ร้านผมเองนะครับนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นวัดดงมูลเหล็กมีโอกาสผ่านมาสามารถอุดหนุนให้กำลังใจผมนี้นะครับเด้อพี่น้องครับ อ้าวโชคดีนะพี่นะอ่าผมให้ตังค์ติดตัวร้อยหนึ่งเอาไว้กินข้าว ไปโชคดี เป็นกำลังใจให้เช่นกัน รู้เรื่องกินข้าวแล้วกันโอเคครับสวัสดีครับ